อ๋อ ติดไหมล้อ
ติด
ของรถไม่ยอมให้ช่างซ่อมครับกลัวเสียค่าแรงมานั่งทำเอง
โอ้ยผมทำเล่นไปว่าทำบ้านก็ได้แต่แดดร้อน
เห็นไหม มีนั่งเก้าอี้ซ่อมอีกนะปีหน้าคลานซ่อม ปีนี้นั่งเก้าอี้แล้ว
ใจคนก็ มาดูว่า
โอ้ย
ทำอยู่บ้านก็ได้แต่ไม่ทำ
รองเท้าขาวเสื้อขาวทรงผมขาว หนวดก็ขาว
เออ
ทำไมไม่ใส่กางเกงขาวด้วย กลัวได้ช่างได้ค่าแรงทำเองหมุนหมุนหมุนดูดิ
ไม่ได้แล้วติด
ติดเหรออ๋อตั้งคิดกันไปเปล่า
มันติดเพราะอะไร
ไม่ใช่ผมตั้งให้เหรอ ถอดไอ้ฝาออกมาฝานั่นน่ะ ต้องถอดฝาเปล่าไม่รู้นิสสันรุ่นนี้
กำลังมองอยู่ว่ามัน
ไก่ห้าคอในลุงป๋อง ไม่ออกครับ ต้องเปิด YouTube ไหม ไม่ต้องนะหมุนล้อดูดิหมุนดิ
ให้มันติดเพราะสายเบรกว่ะ
เอาเบรกมือออกยัง
แล้ว
อันนี้ต้องถอดนี่ออกเลยถอดไอ้นี่ออกน็อตออกมา
โอ้มันถอดทั้งจานใช่ไหมเนี่ย
ครับมาทั้งชุดครับรุ่นเก่า รุ่นเก่าๆต้องถอดอย่างนั้นแหละ hammer เอาเหล็กงัดไอ้เล็กๆมาตีนี่ออก เหล็กงัด บางอ่ะ งัดนี่ของก่อน นี่สกัดอยู่นี่เลยครับ เอาลุง ตีเลยให้ลุงก็ตีเอง เอา hammer ตีหน่อย อย่างนั้นนะถูกแล้วแต่ hammer ตีไหมแบบเมื่อกี้ถูกแล้ว
โอ้มันถูกไงมันถูกเตียรถนะ
ไม่ใช่ตีจากข้างในมา ไม่ใช่ เอาตั้งข้างบนแบบเมื่อกี้ถูกแล้ว มาเดี๋ยวจับให้ เดี๋ยวหลานจับให้เอาค้อนมาตี
เดี๋ยวมันออกแล้วมันออกแล้ว
ตีอย่างนู้นหน่อยดิ ตีจากข้างในมาน่ะ
มันจะตีได้ข้างในยังไง
นี่ตีตรงนี้น่ะ เอาค้อนตีมาค้อนน้อยดิค้อนใหญ่โพด ออกแล้วน่ะแค่นั้นน่ะเย้ ดื้อจริงๆเลยคนแก่ดิ เดี๋ยวเอาผ้าให้ผ้าเช็ดก่อน ผ้าเช็ดครับ ไฟฉายไหมไฟฉายไหม
ไม่ต้องรออาจจะขี้มานะ
โอ้ครีม เอาไม่มีส่วนตัว
อ๋อมี
เอาส่วนตัวมาดิครีม
ลืมเอามา
เอาครับ ได้แล้วครับ เอาตัวนี้ก่อน เชื่อผมอย่าเถียงผม
ขนาดนั้น
อย่าเถียงครับ
ตามขั้นตอนนะ
ผมบอกว่ายังไงก็อย่างนั้น เดี๋ยวเอา ใส่เครื่องมือก่อน ทำเสร็จวางเครื่องมือในลัง อย่าขโมยของผมกลับบ้านนะ เดี๋ยวดูข้างหลังก่อนมีอะไรขโมยได้บ้างวะ โอ้มีถุงมือมีแม่แรง มีถังน้ำมัน มีสว่านโอ้ มีป้ายทะเบียนอีก6310สุรินทร์โอ้โห นี่มีอะไร
นั้นป้ายเก่าไหม
สายไฟโอ้เต็มเลยสายไฟเขา
ไอ้นั้นป้ายเก่า
ไฟเก่าอีกเหรอ ให้ปิดฝาปิด
เปลี่ยนทะเบียนใหม่
โอ้ครับครับครับ
ทะเบียนนี่มันทะเบียนซื้อ
โอ้ครับครับ แล้วอยู่ของรถอยู่ไหนอยู่ของรถคันนี้
ของรถไปเที่ยว
นี่นะ ไปตามไหม จะไปตามเจ้าของรถไหม โอ้โหแต่แหกจะตีอย่างนั้นดิโอ้โห เอาเดี๋ยวเอาอะไรปูนเอากระดาษปูนเดี๋ยว กระดาษปู นี่ไว้เช็ดมือ เช็ดอะไรก็ได้ผ้า โอเค ไม่ตีตรงๆตีจากไม่ตีจากข้างนอกเลย ลุกขึ้น เนี่ย
ตีข้างนอกไง
ตีงี้เลยตีตรงนี้เลยลุกตีเงี้ย ลุกก่อน เล็งเหมือนตีตะปูอะครับแม่นแล้วนั่นแหละ แรงหน่อย
ตีมันก็ตีเข้าดิ
ไม่เข้าเดี๋ยวมันกระเด้งเองตี พอออกแล้วหมุนหมุนเลยโอ้ลูกปืนน่าจะแตก ลองหมุนล้อดูดิโยกซ้ายโยกขวาไม่หมุนล้อ ไม่อย่างนั้นไม่อย่างนั้นได้อยู่ตัวนี้ได้ โยกซ้ายโยกขวา เดี๋ยวไอ้ควงก่อน ไอ้ควงงัด เอาเหลือกระยางงัดไป ไอ้ควงแบนไปไหนหมดวะ ควงแบนสีแดง ไก่หาควงแบนสีแดงหน่อย ไหนควงแบนอ่ะ เออนี่ข้างหลังขาลุงอะ
เอ๊ะแต่ครับตัว
ซื้อน้ำมากินเลยนะ เอ๊ะ พอดึงมา เหงื่อแตกเอ้ยพัดลมหน่อย เหงื่อแตกแล้วจะเป็นลมเอาพัดลมใหญ่หน่อยโอ้ ไหนมาดูก่อนหันมา โอ้แตกไหมลูกปืนเนี่ย
แตกหรอ
เดี๋ยวเอาให้ฉายก่อนเดี๋ยว
เบรกมัน
ไหนลุงซอง
ไอ้เบรกมือมันค้างเปล่า
ใส่ล็อกลูกปืน ทำความสะอาดนะ ส่องใกล้ๆเลยหันไฟทางนู้น หมดไหมผ้าเบรกไม่หมดเหลือเยอะอยู่ นี่เหมือนโซลูน่าเลยตัวนี้นะเอามือชี้ได้เนี่ยเหล็กยาวๆเนี่ย ทำแบบไม่เหล็กยาวๆนั่นแหละ
ไหนนี่นะ
นั่นแหละตัวนั่นแหละเหมือนกันเลย
สปริง
ครับเดี๋ยวเด็กขีดตรงนี้หน่อย
นะ
เบรกไม่รั่วหรอกฉีดให้เกลียวมันนี่หน่อย กาดทรายขัดลมเป่านี่ดูลูกปืนนี่แตกจะบีแห้งเหรอ
มันไม่แห้งมันบอกมัน
ค้างวะ
ค้าง
ค้างรถเบรกมือลงหน่อยรถเบรกนั่นน่ะลงนิดหนึ่ง
กำลังดูอยู่ว่ามันค้างเพราะอะไร
เนี่ยรถเนี่ยน่ะ รถนี้ลงนิดหนึ่ง
มันคงไม่เป็นเพราะไอ้นั่นหรอก
นี่นะ
แต่นี่เป็นเพราะเบรกมือแน่ๆ
เอาเบรกมือค้างเคยเป็นอยู่รุ่นนี้ สายมันไม่กลับ เคยเป็นละ ค้างข้างหนึ่งเคยแก้อยู่ โอ้มีโชคแก๊สอีกไม่ธรรมดาวะ มองเห็นไม่ชัดฮะผ้า ข้างเดียวข้างนี้ไม่ถอดหรอ ถอดได้ข้างนู้น
มันไม่เป็นไร
โอ้ซ่อมข้างเดียวอีก ร้ายจริงๆเลย เราหน้าเช็คไหม เบรกมือเบรกมือ
เดี๋ยวเราเบรกมือ
เอาออกยังเบรกมือ
ออกแล้ว
ออกหมดแล้วเนี่ย เอ้ย ล้อหน้าก็ไม่ค้างครับ ล้อหน้าไม่ค้าง ตอนนี้เงียบไม่มีงาน ว่างอยู่ โอเคครั้งนี้ไม่ค้างครับ ครั้งนี้โล่งอยู่ ลองเอาเบรกให้มันต่ำลงหน่อยลุงป๋องน่าจะพออยู่ ตั้งเบรกให้ต่ำลงอ่ะน่าจะได้อยู่ เอาไปใช้มาเดี๋ยวส่งให้ รถเบรกมาเนี่ยรถเนี้ย ไก่โซเน็กไปชี้หน่อย เดี๋ยวโซเน็กให้ นี่โซเน็ก
จะล้างกันไหม
นี่ฉีดนิดเดียวฉีดก่อนเดี๋ยวค่อยล้าง
ที่ไปแล้วที่ลงไปล้างกัน
พอลดลงหน่อยเนี่ยเอาไอ้นั้นลดลง เอาครีมก็ได้โครงแบนก็ได้เลือกเอาแล้วแต่ ลงล่างบ่
ผมไม่รู้ผมก็หมุนดูก่อนแล้ว
ไม่ถอดข้างนู้นดูตัวอย่างอ่ะ
นี่หมุนเข้า
เอาครีมนี่วะครีมหมุนขึ้นเนี่ย น่าเป็นเกลียวซ้ายมากกว่าเกลียวขวาวะ
ลงแล้ว
พอแล้วพอแล้วลองใส่จานดูก่อนนะเอากระดาษทรายขัดๆหน่อยไก่กระดาษทรายมาปืนลมมา กระดาษทรายปืนลมเป่าลม ลองใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนนะ อย่าเคาะแรงมาก ซ้ายขวา ไม่ใช่ขันเยอะเกินว่าเมื่อกี้ ลองใส่ไปงั้นแหละใส่อีกดิ โยกซ้ายโยกขวาหน่อยครับไม่แล้วอย่างนั้นแหละ โยกโยกหน่อย เข้าแล้วเนอะโอ้ เสียใจด้วยเอามาเอามาเสียใจด้วยเดี๋ยวโอ้ยไหนเอามาดูกันเดี๋ยว
เสียแล้ว
ไปทำอะไรของเขาเสียหมดเลยเดี๋ยวดูนี่โอ้
โอ้ยเท่าไหร่วะตังค์มีใช่ไหม
แตกเลยเดี๋ยว โอ้มีอะไรอยู่ตรงนี้มีเยอะ
เอามีจะไม่เอามาก่อนไม่มีตังค์นะมา
มีถอดมาถอดตัวอย่างมา ปี12 14แล้วเพราะซื้อมาแล้วไม่เคยได้ขายเลย ถอดเหล็กยาวนี่ออกก่อนนี่เนี่ยเหล็กเนี้ย งัดเหล็กยาวออกก่อนแล้วค่อยงัดตัวปริงครับตัวนั้นแหละ งัดเลยงัดออกงัดมาข้างนอกเลย
ไหนดูที่มัน ล็อกไง
ดึงออกมาข้างนอกเฉยๆครับแค่นั้นแหละ ลงไปข้างล่าง กดลงไปข้างล่างเลย
เดี๋ยวเนี่ยตกทั้งสองข้าง
พอดึงออกมาให้ใช้นั้น ไม่มันมีตัวล็อกอยู่นั่นแหละเนี่ยตัวล็อกนี่ นั่นแหละ วางหายนะผมหาซื้อไม่ได้วันนั้น แล้วก็ถอดสปริงนี่ออกครับนั่นแหละ เห็นแล้ว ถอดข้างนู้นออกก่อน ถอดไหนนั่นน่ะไม่ถอดเนี่ย นั่นแหละเอาครีมแดง มาเอาคำเบรกมา โอ้โหใส่เบรกค้างหลุดเลยวะ เอามือดึงเฉยๆก็พอไม่ต้องไปครีมหรอก จับเหมือนช่างไฟจับครีมเลย ถอดข้างไหนก็ได้ที่มันง่ายอ่ะถอดมาเลย
อ่ะดูดิ
เอาข้างนี้มาด้วยดิ อันนี้เหลือเต็มเลย ถอดแบบเดียวกันนะครับถอดมานั่นแหละ
มองไม่เห็น
มองไม่ชัดเลย
ไหนดูล็อกมือไง
เอาสองแล้ว จับข้างนอกเลย ไม่จับข้างนอกแล้วหมุนเลยไม่ต้องเอาตัวนั้น
เอ๊ะ ยังไงผมก็ทำ
ถอดไอ้นั้นออกก่อนเนี่ยตัวสปริงน้อยนั่นน่ะ ถอดสปริงนี้ออกก่อนนี่เนี่ยสปริงเนี่ย นั่นแหละเอาครีมถอดเลย ครีมแดงถอด ไม่ใช่นั่นแหละไม่แล้ว ไม่งั้นถอดเบรกมือยาก
ไม่ได้ป่ะ
ไม่ถอดเมื่อกี้ถูกแล้วดันมาข้างในดิ ว่าดันมาข้างนอกนั่นแหละออกแล้วออกแล้วเนาะ
อันนี้ไม่ง่ายก็บอก
ไม่ง่ายนั่นยากนั่นไม่ใช่นั่นผิดจับข้างนอกดิ โอ้ยจับข้างในแล้วดันมาข้างนอก นั่นแหละถูกแล้วอย่างนั้นแหละไม่แล้ว แห้งๆอันนี้โอ
ยาวดี
้ ถอดเหมือนคนแก่ไม่มีแรงเลย
มันยาวดี
ไม่ยาวนิดเดียวเอง ดึงมาถอดข้างนอกก็ได้เอามา เอาออกมาถอดข้างนอกก็ได้นะดึงอันนู้นมาไว้งั้นแหละช่างมัน ไม่ยังไม่ต้องถอดเนี่ยดึงไง
เอาก็ไม่ทำไม
นี่เอามาถอดข้างนอกดึงนี่ออกมาเลย
ฮะ
ยกมาถอดข้างนอกออก
ก็ต้องเอากิบล็อกตรงนี้ออกไม่ดีก็บอก
ดีถอดฟิงนั่นออกง่ายกว่านั่นแหละนั่นแหละดึงแต่นี่ง่ายกว่านั่นแหละดึงมา นั่นแหละนี่ง่ายกว่าเยอะ ไหนเอามาดูกัน หันให้ดูด้วยเลยมันแตกตรงไหนเมื่อกี้น่ะ โอ้ไหน ขับรถยังไงผ้าเบรกหลุดเลยเหยียบแรงก็
มืออันดับหนึ่งมือวางอันดับหนึ่ง
อา ยุก็มากแล้วขับรถเหยียบเบรกแรงอีก เดี๋ยวไปหาให้ไม่รู้มีอยู่น่าจะมีอยู่